มาแข่งเที่ยวที่หนึ่งอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้วมาออกแล้วขณะนี้เจ้าแสนเชิงเป็นตัวนำเอลกาซิโก้เป็นตัวที่สองเลิฟตาตาเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นสมาร์ทมิสไซและน้องพลอย ที่ป้ายสามเจ้าแสนเชิงยังเป็นตัวนำเลิฟตาตาเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นเอลกาซิโก้ ที่โค้งป้ายสิบจะออกทางตรง เอลกาซิโก้ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วเลิฟตาตาเป็นตัวที่สองเอลกาซิโก้เป็นตัวนำเลิฟตาตาเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นน้องพลอย ที่โค้งไปที่บอกทางตรงเอลกาซิโก้เป็นตัวนำเลิฟตาตาเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นน้องพลอยเจ้าสันเชิงและสมาร์ทมิสไซ ที่ป้ายเก้าเอลกาซิโก้ยังเป็นตัวนำเลิฟตาตาเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นน้องพลอย